ธนาคารกรุงไทยนะครับ คงแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือนนะครับ New Year Party นะครับ ต้อนรับปีใหม่อย่างจุใจด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ใครสนใจนะครับ อัตราดอกเบี้ยเด็ดๆ ขนาดนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เงินฝากประจำพิเศษ New Year Party ห้า เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝากเพียง ห้า เดือนเท่านั้นนะ เปิดรับฝาก สอง มกราคม หกเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด หรือจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆนะครับ เงื่อนไขการฝากนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เปิดรับฝากเฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดานะครับ ที่ถือสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่นอกประเทศนะครับ แล้วก็นิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรได้แก่สมาคมมูลนิธิ สภากาชาดไทยนะครับ วัดเงินศาสนสมบัติกลาง ศาล ศาลเจ้า สำนักปฏิบัติธรรม โบสถ์ มัสยิดนะครับ สถานศึกษาของเอกชน องค์กรสาธารณกุศลต่างๆ นิติบุคคลอาคารชุด นิติบุคคล หมู่บ้านจัดสรร และราชการสถานศึกษาของรัฐบาล ผลิตภัณฑ์เป็นเงินฝากประจำพิเศษ New Year Party เปิดรับฝากตั้งแต่ สอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีประกาศเปลี่ยนแปลง แล้วก็เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาท แล้วก็ห้ามถอนเงินฝากบางส่วนนะครับ ถ้าถอนก็ต้องถอนทั้งหมดเลยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยรายเดือนเข้าบัญชีคู่โอนนะครับ ที่เป็นออมทรัพย์หรือกระแสรายวัน เมื่อครบกำหนดฝากจะเปลี่ยนประเภทเงินฝากประจำนะครับ พิเศษ New Year Party ห้า เดือน เป็นเงินฝากประจำ สาม เดือน โดยอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการฝากก็จะเป็นไปตามเงินฝากประจำ สาม เดือนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนะว่าเงินฝากประจำ สาม เดือนมันเท่าไหร่นะครับ ณ ขนาดนั้นนะ โดยยังคงใช้สมุดบัญชีเดิมและเลขบัญชีเดิมนั่นเอง กรณี กรณีถอนก่อนครบ สาม เดือนนะครับ ถอนก่อน สาม เดือนไม่จ่ายดอกเบี้ย ถอนหลัง สาม เดือนแต่ไม่ครบกำหนดฝาก ห้า เดือนนะครับ จะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศตามประเภทที่ผู้ฝากณวันที่ฝากและหักภาษีหน้าที่จ่าย สำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคาร แล้วก็ห้ามนำเงินฝากไป เป็น สินทรัพย์ในการค้ำประกันสินเชื่อ หรือโอนสิทธิ์เรียกร้องเป็นประกันสินเชื่อนะครับ และห้ามนำไปใช้ประกันอื่นๆ ต่อหน่วยงานที่มีอำนาจทางกฎหมาย เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารได้กำหนดไว้ หรือจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ เอกสารการเปิดบัญชีถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุได้ ในกรณีนะครับที่ เป็น บุคคลอื่นหรือเป็นหน่วยงานอื่นนะครับ เป็นเอกชนภาคเอกชนต่างๆนะครับ ก็ใช้ ในกรณีที่ไม่มีเอกสารอื่นๆก็ใช้สำเนาบัตรประชาสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ บัตรที่ออกโดยหน่วยงานราชการอย่างเช่นใบขับขี่อะไรแบบนี้นะครับ หรือพาสปอร์ตแบบนี้ก็สามารถใช้แทนได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับ เล็กน้อย ดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับ ประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะ เป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะ ถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะ หาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะ ถ้าดอกเบี้ยต่ำ ตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับ แต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับ ต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไป แล้วก็เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ ต่อมานะครับ หุ้นนะ หุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ย เออไม่ใช่หุ้นกู้ หุ้นนะครับ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอ่าการลงทุนในการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับ เราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางผลตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ